Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล
สำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้นะคะ หมอจะชวนคุณผู้ฟังไปเที่ยวทิปด้วยกันกับ 10 ประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งสิ่งที่จะหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือเรื่องของทิปสุขภาพการกินอาหารที่น่าสนใจในแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ดูมาจากในพวกงานวิจัยพวกบทความอะไรต่างๆ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยให้ฟังว่ามันมีของดีทิปเด็ดของประเทศไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ
ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ไทยประกันชีวิตเพื่อให้ชีวิตคุณฟิตได้ครบรอบด้าน
สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุลกับ Single Being Podcast Podcast ที่จะทำให้คุณสนุกแล้วก็มีความสุขกับการอยู่ตัวคนเดียวมากขึ้นค่ะ สำหรับ Podcast ใน EP นี้นะคะ เราจะไม่ได้แค่ทำให้คุณสนุกค่ะ แต่ว่าเราจะเที่ยวสนุกไปด้วยกันค่ะ เพราะว่าหมอจะชวนคุณผู้ฟังไปเที่ยวทิปด้วยกันกับ 10 ประเทศทั่วโลกนะคะ ซึ่งมีทั้งประเทศที่หมอเคยไปแล้ว ประเทศที่ยังไม่เคยไปแต่อยากไปนะคะ แต่ว่าก็สิ่งที่จะหยิบยกมาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือเรื่องของทิปสุขภาพการกินอาหารที่น่าสนใจในแต่ละประเทศนะคะ ซึ่งก็ส่วนใหญ่ก็ดูมาจากในพวกงานวิจัยพวกบทความอะไรต่างๆ หมอว่ารวมๆกันแล้วมันน่าสนใจดีก็เลยอยากจะหยิบยกมาเล่าให้คุณผู้ฟังฟังนะคะ เพราะว่าคือหมอเชื่อว่าแต่ละประเทศอ่ะมันมีภูมิปัญญาในการที่จะดูแลสุขภาพดูแลตัวเอง โดยเฉพาะสิ่งที่เขาแบบส่งต่อกันมาหรือทำต่อเนื่องกันมายาวๆนานๆเนี่ยจริงๆหมอว่ามันต้องมีดีแหละไม่งั้นเขาไม่ส่งต่อหรือไม่ทำต่อกันมานานๆหรอกนะคะ ดังนั้นเดี๋ยววันนี้จะมาคุยให้ฟังว่ามันมีของดีทิปเด็ดของประเทศไหนบ้างที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเอาไปปรับใช้กันได้นะคะ ประเทศแรกเลยเป็นประเทศที่หมอไม่เคยไปแล้วก็อยากไปนะคะ นั่นก็คือนอร์เวย์นะคะ จริงๆที่หมอจะเล่าเนี่ยคือ Nordic Diet เนี่ยมันไม่ใช่แค่นอร์เวย์นะคะ แต่ว่าเป็นประเทศในกลุ่มแถวๆนั้นทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเดนมาร์ก สวีเดน อะไรต่างๆนะคะ รวมเรียกว่า Nordic Diet ซึ่งเป็นเทรนด์ที่เริ่มฮิตมาในช่วงหลังๆนะคะว่า Nordic Diet เนี่ยดีกับสุขภาพนะ เป็นน้องๆ Mediterranean Diet เลยทีเดียว คือ Nordic Cuisine เนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะประกอบด้วยผักผลไม้ที่เป็น local เป็นหลัก เขาจะให้ความสำคัญกับการทานอาหารที่แบบเป็นอาหารท้องถิ่น ผักผลไม้ท้องถิ่นนะคะ แล้วก็อาหารสด อาหารที่มันแบบมาจากดินจริงๆ มาจากธรรมชาติจริงๆ ที่สำคัญเลยเนี่ยก็คือเขามีการใช้อาหารหมักดองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักดองหรืออะไรต่างๆเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอาหาร ซึ่งมันก็เลยทำให้เขาได้โปรไบโอติก พรีไบโอติกที่ดีด้วย แล้วก็โปรตีนเนี่ยก็จะเป็นโปรตีนจากอาหารทะเลนะคะ เพราะว่าของเขาก็จะติดทะเลเนาะ แล้วก็โปรตีนจากพวกเนื้อแดงเนี่ยก็จะน้อยกว่า น้ำหนักจะไปอยู่ที่พวกปลากุ้งหอยมากกว่านะคะ เลยทำให้ โดยภาพรวมเนี่ย Nordic Diet นะซึ่งมีในประเทศต่างๆ กลุ่มนี้ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ไอซ์แลนด์นอร์เวย์เดนมาร์กสวีเดนต่างๆเนี่ยมันดีกับสุขภาพ ก็สิ่งที่เราจะนำไปใช้ได้ก็คือหมอชอบในเรื่องของการที่กินผักผลไม้ท้องถิ่นตามฤดูกาลนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เป็น sustainable diet ดีกับสิ่งแวดล้อมด้วย การทานอาหารหมักดองบ้าง fermentation บ้าง เป็นสิ่งที่ดีเพิ่มโปรไบโอติก แล้วก็แน่นอนเรื่องโปรตีนหมอก็เห็นด้วยนะคะ ดังนั้นทิปแรกที่หมออยากให้คุณฟังอาจจะลองไป explore หรือดูเพิ่มเติม หรือว่าจะลองเอาไปใช้เลยก็คือเรื่องของ Nordic Diet อันที่2ค่ะ เราจะข้ามจากยุโรปทางสแกนมาที่ฝรั่งเศสนะคะ ฝรั่งเศสเนี่ยจริงๆ พอเราพูดถึงอาหารฝรั่งเศสเนาะเราก็อาจจะ นึกถึงแบบครัวซองอย่างเงี้ยฟัวกราอย่างเงี้ย แต่คนฝรั่งเศสเนี่ยโดยภาพรวมอ่ะอัตราการเป็นแบบโรคอ้วนอะไรต่างๆอ่ะจะว่าไปถ้าเทียบกับอย่างอเมริกันก็น้อยกว่า เขาก็เลยมีคำที่เรียกว่า French paradox นะคะว่าคนฝรั่งเศสเนี่ยขนาดแบบของอร่อยเต็มบ้านเต็มเมืองเลยนะคะทั้งขนมทั้งขนมปังแต่ว่ากลับไม่ค่อยอ้วนเขาก็พบว่าจริงๆมันมาจากหลายๆปัจจัย ปัจจัยหนึ่งก็คือถึงแม้เขาจะแบบทานแบบของที่อาจจะแบบมีแคลอรี่สูงนะคะแคลอรี่ dense หรือว่ามี high fat แต่ว่า portion นะคะคือปริมาณที่เขาทานมันน้อย ปริมาณที่เขาทานมันน้อยแล้วก็จริงๆพวกแบบขนมหวานหรืออะไรเงี้ยเขาไม่ได้ทานแบบเยอะๆเขาทานเป็นแบบเป็น reward เป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆเองนะคะแล้วก็ อย่างนึงที่เขาว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องมากๆก็คือคนฝรั่งเศสเนี่ยทานช้าพอทานช้ามันก็เลยมีเวลาให้อาหารได้ค่อยๆส่งตกลงไปถึงกระเพาะถึงลำไส้ส่งสัญญาณไปบอกสมองว่าอิ่มแล้ว ดังนั้นปริมาณที่ทานจริงๆอ่ะมันก็เลยไม่เยอะเพราะว่าเขาค่อยๆทานหมอว่าหลักการหนึ่งของคนฝรั่งเศสที่เราจะนำมาใช้ได้ก็คือเรื่องของการทานช้าแล้วก็นอกจากทานช้าแล้วเนี่ยเขายัง มีข้อหนึ่งคือให้ทานอย่างมีสติไม่ทานไปทำงานไป คุณฟังทราบไหมคะว่าที่ฝรั่งเศสอ่ะเคยมีกฎหมายว่ามันแบบผิดเลยนะถ้าเกิดให้พนักงานอ่ะจะต้องมานั่งทานอาหารที่โต๊ะทำงานและทำงานไปด้วยคือเขาก็แบบอยากจะให้แบบเวลาพักก็คือพักแล้วก็ได้ทานอาหารจริงๆไม่ใช่ว่าทำงานไปอะไรไปซึ่งบอกว่าเป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะมันทำให้แบบคุณภาพชีวิตของพนักงานเนี่ยดีขึ้นมากแต่ก็จนกระทั่งช่วงโควิดเนี่ยเขาก็เลยบอกว่ากฎนี้อาจจะยกเลิกไปก่อนเพราะว่าถ้ามารวมกันเยอะๆเดี๋ยวมันกระจายโควิดอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเนี่ยกฎนี้ก็เลยถูกยกเลิกไปในช่วงโควิดจากฝรั่งเศสนะคะเราข้ามมาประเทศที่3ซึ่งจริงๆแล้วยอมรับเลยว่าเป็นประเทศที่อยากไปที่สุดเลยค่ะ <laughs> คิดถึงที่สุดนะคะนั่นก็คือญี่ปุ่นจริงๆถ้า ใครที่ฟังก็อาจจะทราบว่าหมอก็จะพูดถึงญี่ปุ่นบ่อยครั้งเลยนะคะ อย่างเช่นใน EP ที่ 125 หมอก็เคยพูดถึงเรื่องของอาหารญี่ปุ่นกินยังไงให้ดีต่อร่างนะคะ ใครที่ชอบอาหารญี่ปุ่นเนี่ยแนะนำให้ไปลองฟังดู EP นี้ก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับอาหารญี่ปุ่นเพิ่มขึ้นนะคะ ทีเนี้ยทิปของคนญี่ปุ่นที่หมอว่าน่าสนใจก็คือเรื่องของการกินอาหารให้ได้ 30 ชนิดใน 1 วัน หรือการพยายามทานอาหารให้หลากหลายนั่นแหละ ถ้าอย่างเวลาคุณผู้ฟังไปร้านอาหารญี่ปุ่นก็จะเห็นว่าเวลาเขาเสิร์ฟมา มันจะมีอย่างละนิดอย่างละหน่อยกระจิตกระจิตกระจิตนะคะ ซึ่งจริงพวกนี้มันมีที่มาที่ไปนะคะ แล้วก็มันมีหลักการก็คือส่วนใหญ่อะถ้า simple ที่สุดนะคะ ก็คือว่าจัดอาหารเนี่ยก็จะต้องมีข้าวใช่ไหม แล้วก็มี1เมนูหลัก มี1ซุป แล้วก็มีเครื่องเคียง3อย่าง โดยเครื่องเคียงเนี่ยมักจะมีผัก มีโปรตีนดีจากเต้าหู้ หรือว่านัตโตะ แล้วก็มีอาหารหมักดองด้วย ซึ่งการที่เขาทานอาหารหลากหลายดียังไง การทานอาหารหลากหลายนะคะ มันจะทำให้ประชากรแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่เนี่ยมีความสมดุลแล้วก็หลากหลาย ซึ่งมันก็ส่งผลดีกับสุขภาพทั้งในแง่ของภูมิคุ้มกัน การคุมน้ำหนัก แล้วก็ความเสี่ยงต่อโรคเรื้อรังต่างๆ ดังนั้นนะหมอก็อยากจะแนะนำว่าใครที่คิดถึงญี่ปุ่นนะคะ ก็ลองฝึกทำอาหารแบบญี่ปุ่นดู หรือว่าลองทานแบบญี่ปุ่นดู ก็คือในแต่ละมื้อให้มีความหลากหลายของผักของอาหารต่างๆ อย่างละนิดอย่างละหน่อย จากญี่ปุ่นซึ่งคิดถึงมาก ข้ามมาที่อีกประเทศหนึ่งนะคะ ที่ไม่เคยไปแต่ก็อยากไปเหมือนกันนั่นก็คือกรีก ถ้าพูดถึงกรีกเนี่ยสิ่งที่ในวงการอาหารสุขภาพ หมอว่าคนที่แบบสายแบบ healthy จะต้องนึกถึงเป็นอย่างแรกเลยก็คือกรีกโยเกิร์ต ก็เนี่ยแหละค่ะ กรีกโยเกิร์ตเป็นอะไรที่ชาวกรีกเขาทานกันจริงๆนะคะ ไม่ได้เหมือนข้าวผัดอเมริกันที่คนอเมริกันไม่รู้จักเนาะ กรีกโยเกิร์ตมันต่างกับโยเกิร์ตทั่วไปยังไง ก็คือว่ามันข้นกว่าค่ะ ก็คือมันจะมีส่วนที่แบบเป็นน้ำเนี่ยที่ถูกเอาออกไปทำให้มันค่อนข้างข้น แล้วก็หวานน้อยนะคะ แล้วก็โปรตีนสูงนะคะ โซเดียมต่ำกว่า แต่ว่าก็อาจจะมีไขมันอิ่มตัวสูงเช่นกัน ดังนั้นคนที่ห่วงเรื่องไขมันอิ่มตัว ถ้าจะทานกรีกโยเกิร์ตก็อาจจะเลือกเป็นแบบ low fat ดังนั้นในกรีกโยเกิร์ตเนี่ยถ้าเทียบกับโยเกิร์ตทั่วไปเนาะ มันก็จะมีกำไรเรื่องของโปรตีนสูงน้ำตาลต่ำกว่า ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งปัจจุบันในเมืองไทยอ่ะหมอว่ามันก็มีขายอยู่นะ หาไม่ยากเลย มีทั้งแบรนด์แพงแบรนด์ไม่แพงอะไรเงี้ยค่ะ วิธีการเลือกพยายามเลือกแบบที่เป็นรสธรรมชาตินะคะ ที่เขียนว่า plain P L A I N เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็ถ้าทานเป็นโยเกิร์ตเฉยๆมันก็อาจจะเบื่อนะคะ อย่างคนกรีกเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะทานกับพวกน้ำผึ้งบ้าง ถั่ววอลนัทบ้างนะคะ หรือว่าทานกับผลไม้สดต่างๆนะคะ ทานกับบีทส์หรือว่าทานกับสลัด บางทีเขาก็แบบทานกับสเต็กปลาเปอร์อะไรเลย แล้วก็มีกรีกโยเกิร์ตด้วยนะคะ หรือว่าอีกอันนึงที่เขาบอกเป็นเมนูฮิตของชาวกรีกเลย ซึ่งหมอก็ยังไม่เคยไปทานที่นั่นนะคะ เรียกว่าซาซิกิ อันนี้ออกเสียงผิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ คิดว่ามันน่าจะออกว่าซาซิกิเนี่ยแหละ คือมันเป็นการเอาโยเกิร์ตมาผสมกับกระเทียมแล้วก็แตงกวาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลอง Google ดูสูตรได้แล้วก็ลองทำดูได้นะคะ สะกด TTZATZIKI นะคะ ลองดู หมอว่าวันไหนจะลองทำอยู่เหมือนกัน โอเค ทิปของกรีกก็คือเรื่องของการทานกรีกโยเกิร์ตให้มากขึ้นนะ หรือเปลี่ยนจากโยเกิร์ตธรรมดาเป็นกรีกโยเกิร์ตบ้าง เราข้ามกลับมาที่ประเทศที่5ค่ะ นั่นก็คืออินเดีย หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะหมอเนี่ยชอบอาหารอินเดียมากเลยค่ะ คือชอบตั้งแต่ก่อนที่จะรู้ว่ามันดีกับสุขภาพเนาะชอบอยู่แล้ว แล้วก็พอรู้ว่าอาหารอินเดียเนี่ยถึงแม้บางคนจะคิดว่ามัน high calorie จะทำให้อ้วนหรือเปล่า แต่จริงๆมันก็มีข้อดีก็คือว่ามันมีเครื่องเทศเยอะ ซึ่งเจ้าเครื่องเทศต่างๆเนี่ยแหละค่ะ มันมีทั้งสารต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ ต้านมะเร็งนะคะ ขมิ้นเลยนะคะ ขมิ้นก็จะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบนะคะ ลดความเสี่ยงมะเร็ง ขิงก็มีการใช้เยอะในบรรดาอาหารอินเดียนะคะ ก็จะมีพวกสารต้านการอักเสบเช่นกัน กระวานช่วยในระบบย่อยอาหาร ความดันโลหิต จริงๆ ถ้าคนที่ทานแบบ plant based หรือว่าทานแบบ vegetarian เนี่ย อาหารอินเดียเนี่ยมี option ที่ดีมากเลยในเรื่องของเมนูถั่วต่างๆนะคะ ช่วงหนึ่งที่หมอทานเป็น vegetarian อยู่ประมาณเกือบ2ปีอะ แล้วเวลาไปทานร้านอาหารนอกบ้านนะคะ option หนึ่งในร้านอาหารที่เลือกทานก็คืออาหารอินเดีย เพราะว่าร้านอินเดียเนี่ยมักจะมี option ของมังสวิรัติให้เราเลือก จากอินเดียก็ข้ามมาที่อินโด <laughs> ซึ่งอินโดเนี่ยหมอเพิ่งไปมาค่ะ เพิ่งกลับมาจากที่บาหลีนะคะ แล้วก็ประทับใจมากๆเลยในอาหารของเขานะคะ อันที่ประทับใจที่สุดก็คือเทมเป้ เทมเป้เนี่ยถ้าย้อนไปเมื่อ 5 ปีก่อนคนไทยอาจจะไม่รู้จัก แต่หมอว่าปัจจุบันน่าจะรู้จักกันเยอะแล้วแหละ เพราะว่ามันมีขายในเมืองไทยเยอะ มันก็คือถั่วเหลืองหมักแบบอินโดเลยค่ะ เป็นถั่วเหลืองเต็มเมล็ดที่เอามา fermentation จนมันมีโปรไบโอติก พรีไบโอติกนะคะ แล้วก็เนื่องจากคนอินโดเนี่ยเขาเอาเทมเป้เนี่ยมาประกอบอาหารหลายอย่างเลย ไม่ใช่แค่ทานสดๆนะคะ เขาเอามาแบบ ทำทั้งแบบผัดกับพริก ผัดนู่นนี่นั่นแบบคือสารพัดเมนูเหมือนกับเมนูใดๆที่ใช้เนื้อสัตว์อะใช้เทมเป้แทนได้ค่ะ เทมเป้มีข้อดียังไงก็คืออย่างที่บอกมีโปรตีนจากถั่วนะคะ เป็นโปรตีนดี มีโปรตีนสูง มีเส้นใยอาหารสูง มีโปรไบโอติก เพราะว่ามันเป็นอาหารที่เกิดจากกระบวนการ fermentation มีวิตามิน B12 ซึ่งอันนี้ดีมาก เพราะว่าในคนที่ทานมังสวิรัติหรือไม่ค่อยทานเนื้อสัตว์อาจจะมีโอกาสขาดวิตามิน B12 ได้ เท่าที่หมอเห็นในท้องตลาดอ่ะมีขาย ลองซื้อมาทำอาหารทาน จะทำผัดกะเพราผัดพริกแกงอะไรได้หมด หรือว่าจะลองทำเองก็ได้นะคะ หมอเห็นในอินเทอร์เน็ตมีสูตรทำเทมเป้ด้วย ข้ามมาค่ะ จากบาหลีจากอินโดนะคะ เราข้ามกลับไปที่อเมริกาใต้ที่เม็กซิโกค่ะ เม็กซิโกก็เป็นอีกหนึ่งในประเทศที่หมอยังไม่เคยไปนะคะ แต่ว่าก็มีเพื่อนที่เป็นชาวเม็กซิกัน เขาก็เล่าว่าโหยจริงๆคุยไปคุยมา มันมีความคล้ายคนไทยอยู่เหมือนกัน <laughs> มีความน่าสนใจอยู่นะคะ มันมี culture อย่างหนึ่งที่ดีของชาวเม็กซิกัน คือถึงแม้ว่าโดยภาพรวมอัตรา การเป็นโรคอ้วนหรือ NCD ของชาวเม็กซิกันก็ไม่น้อยเลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ ทิปในการทานอาหารของเขามันมีอันนึงที่น่าสนใจก็คือว่าเขาจะทานอาหารเช้าเบาๆ อาหารเที่ยงมื้อเที่ยงหนักเลย แต่อาหารเย็นก็เบาอีกทีนึง อาหารเช้าของเขาเนี่ยนะคะ ก็คือจะเป็นช่วงประมาณ 7-10 โมง อาหารเช้าเขาจะเบาๆเลย อาจจะเป็นโยเกิร์ต เป็นซีเรียล เป็นแซนด์วิช อะไรก็ตาม แล้วมื้อเที่ยงค่ะ แทนที่เขาจะทานเที่ยง เขาไปทานที่บ่ายสองถึงสี่โมง แล้วก็จะเป็นมื้อใหญ่ที่สุดของวันเลยค่ะ แล้วพอมามื้อเย็นเนี่ย กลายเป็นว่าทานค่ำๆค่ะ ประมาณ สองทุ่ม สามทุ่ม แต่ว่าทานเบาๆเลย จะเป็นแบบสลัด เป็นอะไรเบาๆ เพสทรี หรืออะไรก็ตาม ไม่หนักเลยค่ะ ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วตามหลักการเนี่ย คือคนไทยเรามักจะทานหนักมื้อเย็นเนาะ ซึ่งจริงๆอ่ะ มันไปทานหนักมื้อเช้าหรือมื้อเที่ยงมันจะดีกับระบบย่อยอาหารอะไรต่างๆ หรือคุณภาพการนอนมากกว่า เพราะถ้าเราทานหนักมื้อเย็นบางทีก็อาจจะกรดไหลย้อน ย่อยไม่ดีหรือนอนไม่ดีก็ได้นะคะ หมอก็เลยคิดว่าเป็นทิปที่น่าสนใจทีเดียว ใกล้ๆกับเม็กซิโกค่ะ เราไปต่อที่เปรูค่ะ เปรูนะคะ จริงๆ ถ้าสายที่แบบสาย superfood ก็อาจจะคุ้นๆอยู่ คือเปรูนี่จะเรียกว่าเป็นแบบยานแม่ของ superfood เลยก็ได้ ก็คือมี superfood หลายอย่างมากนะคะ ที่คนไทยเราอาจจะคุ้นกันที่สุดก็คือคีนัว คีนัวนะคะ ก็คือ เป็นอาหารเก่าแก่ของชาวอินคาค่ะ ชาวอินคาของเปรูนะคะ คือเขาบอกว่าโบราณเนี่ย คนอินคาเนี่ยบอกว่าคีนัวมีค่ากว่าทองอีกค่ะ ซึ่งก็คงจริงนะ เพราะทองกินไม่ได้แต่คีนัวเนี่ยกินได้ กินแล้วเขามีแรง เขาบอกมีแรงแล้วก็ไปสู้รบได้ ดังนั้นคีนัวก็เลยมีค่ากว่าทองอีก ทำไมคีนัวถึงกินแล้วมีแรง คีนัวมันมีโปรตีนดี มีเส้นใยอาหารสูงนะคะ แล้วก็มีวิตามินแร่ธาตุต่างๆ ถามว่าแล้วคีนัวเราเอามากินกับไทยๆยังไง ง่ายที่สุดเลยค่ะ หุงกับข้าวค่ะ ที่บ้านหมอเนี่ยเวลาหุงข้าวเนาะ หมอก็จะใส่แบบข้าว2ส่วนคีนัว1ส่วน หรือไม่ก็ข้าวครึ่งส่วนคีนัวครึ่งส่วน ข้าวกล้องนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็หุง แค่นั้นเลย ก็จะเป็นการเพิ่มเส้นใยอาหารโปรตีนดีในข้าวของเรา ถ้ารู้สึกว่าอยากให้ไม่มีกลิ่นเลยเนี่ย ให้ซาวเหมือนซาวข้าวหลายๆครั้ง กลิ่นก็จะหายเลยนะคะ แล้วก็ดีกับสุขภาพด้วยนะคะ หรืออีกอันนึงที่หลังๆหมอว่าฮิตเหมือนกันนะ ก็คืออาซาอีเบอรี่นะคะ อันนี้เป็นเบอรี่ของแถบอเมริกาใต้นะคะ เปรู บราซิล คนท้องถิ่นเนี่ยเชื่อว่ามันเป็นผลไม้บำรุงกำลังเสริมสมรรถภาพทางเพศ เป็นไวอากราจากธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ ในทางการแพทย์เนี่ย อาซาอีเบอรี่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงมาก มีแอนโทไซยานินนะคะ มีวิตามินต่างๆดีมาก อาซาอีเบอรี่ก็อาจจะเอามาปั่นกับสมูทตี้อะไรต่างๆ หมอเห็นขายในท้องตลาดอยู่เหมือนกัน ชาวเปรูเนี่ยนอกจากมี superfood แล้วอ่ะ อย่างหนึ่งก็คือเวลาเทคนิคการทำกับข้าวอะค่ะ เขามักจะทำอะไรที่เป็นพวก low and slow ตุ๋นช้าๆ อุณหภูมิไม่แรง แล้วก็ค่อยๆทำไป ซึ่งมันก็ดีกว่าการใช้ความร้อนสูงทอดอะไรต่างๆนะคะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจ จากเปรูนะคะ ข้ามกลับมาค่ะ เริ่มใกล้ประเทศไทยแล้ว นั่นก็คือเมืองจีน <laughs> พอพูดถึงอาหารจีนนะคะ หลายคนก็จะบอกว่าอาหารจีนเนี่ยนะจะ healthy ได้ จริงๆแล้วอะค่ะ คือในจีนซึ่งจริงประเทศมันใหญ่มากอะมันมีหลายแบบในการศึกษาจากคอเนลนะคะ ที่ชื่อว่า The China Study ซึ่งเขาก็ไปศึกษาในคนที่อยู่ต่างจังหวัดของเมืองจีน พื้นที่ที่เป็นพื้นที่ต่างจังหวัดทั้งหลายเนี่ยเขาพบว่าจริงๆคนต่างจังหวัดไม่ได้กินเหมือนคนเมือง แล้วก็แน่นอนที่สุดไม่ได้กินเหมือนแบบร้านอาหารแบบหรูๆเหลาจีนภัตตาคารจีนในตามทั่วโลก คนต่างจังหวัดของจีนจริงๆแล้วอะหนึ่งเลยคือทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์ไม่ได้เยอะ แต่ต้องเข้าใจว่า China Study อ่ะมันเป็นงานวิจัยตั้งแต่ก่อนยุคจีนจะแบบร่ำรวยขนาดนี้นะคะ ซึ่งหมอเข้าใจว่าในสมัยนั้นอ่ะอาจจะด้วยเรื่องเศรษฐกิจด้วยอะไรทำให้เขาไม่ได้ทานแบบเนื้อสัตว์ต่างๆเนี่ยเยอะ คือแค่ประมาณ 20% นะคะที่มาจากเนื้อสัตว์ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นจากพืชมากกว่า โปรตีนก็เป็นโปรตีนดีจากพืช ตรงนี้มันก็กลายเป็นว่าส่งผลดีกับสุขภาพ แล้วก็ red meat หรือว่าเนื้อแดงอะไรอย่างเงี้ยก็คือทานน้อย แล้วก็ทานเป็นแบบปลาหรือว่าเป็นไก่หรือว่าเป็นผักผลไม้เนี่ยเยอะกว่า ตรงเนี้ยก็เลยทำให้ชาวจีนที่อยู่ในต่างจังหวัดเนี่ยมีสุขภาพดีกว่าชาวจีนที่อยู่ในตัวเมือง แล้วก็มีอัตราการเป็นโรคอ้วนลงพุงหรือว่าโรคในกลุ่ม NCD ต่างๆ หรือว่ารวมถึงโรคมะเร็งเนี่ยน้อยกว่า ซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจว่า ถ้าเราจะทานอาหารจีนจริงๆอาหารจีนไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นหมูเห็ดเป็ดไก่นะ อาจจะเป็นแค่เห็ดเห็ดผัก หรือว่าเห็ดเห็ดผักปลาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็คือพยายามลองเปลี่ยนแนวคิดดูนะคะ แล้วก็ลองทานให้หลากหลายขึ้น สุดท้ายค่ะ กลับมาที่ประเทศไทยจริงๆอาหารไทยอ่ะเป็นอาหารที่ดีกับสุขภาพมากๆ จะว่าไปจะทิปมันก็เยอะตัวอย่างก็น่าสนใจเยอะ แต่ว่าถ้าถามว่าที่หมอชื่นชอบในอาหารไทยนะคะ ก็คือการที่เรามีวัฒนธรรมการทานน้ำพริกกับผักสดเนี่ยแหละค่ะ คือหมอว่ามันแซ่บกว่าการทานสลัดผักนะ <laughs> แล้วก็ในน้ำพริกจริงๆเนี่ยมันดีมากๆเลยค่ะ ก็คือตัวพริกเนี่ยก็มีสารแคปไซซินนะคะ ต้านอนุมูลอิสระ กระเทียมมีสารต้านมะเร็ง เวลาเราทำน้ำพริกเนาะเราก็จะใส่หอมแดง ซึ่งมีฟลาโวนอยด์ต้านอนุมูลอิสระ ใส่ตะไคร้เสริมภูมิคุ้มกัน มีมะนาว มีวิตามินนะคะ ดังนั้นในน้ำพริกแต่ละอันเนี่ยมันจะเข้มข้นไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ และเวลาเราทานเนี่ยเราก็ต้องทานกับผักสดๆ คือยิ่งเผ็ดเราก็ยิ่งทานผักเยอะใช่ไหมไปดับเผ็ด มันก็เลยเป็นการบังคับให้เราทานผักเยอะไปไกลๆ แล้วก็จะให้ดีนะคะ ก็พยายามทานผักให้ได้ครึ่งกิโลกรัมต่อวัน อันนี้ก็เป็นทิปจากอาจารย์ธีรวัฒน์ที่เพิ่งมาคุยให้ฟังใน Single Being เมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา ดังนั้นหมอก็เลยคิดว่าถ้าทิปของอาหารไทยที่หมอว่าดีเนี่ยก็คือพยายามลองเอ๊ะเราทานน้ำพริกบ้างไหมนะอาทิตย์นี้ทานหรือยังนะ เพิ่มเมนูน้ำพริกผักสดเข้าไปในเมนูประจำวันของคุณบ้างนะ ไม่ต้องทุกวันก็ได้ แต่ว่าให้มันมีมาเป็นระยะระยะจะได้เป็นการทำให้ตัวเองได้ทานผักสดเยอะๆไปไกลๆค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ วันนี้เหนื่อยไหมคะ หมอพาไปเที่ยว 10 ประเทศทั่วโลกเลย <laughs> หวังว่าก็จะได้เที่ยวทิพย์กันสนุกสนานนะคะ แล้วก็ถ้าคิดว่าการเที่ยวทิพย์นี้มีประโยชน์นะคะ แชร์ไปให้คนที่คุณรักนะคะ ชวนเขาเที่ยวทิพย์กับ10ประเทศทั่วโลก ฟังทิปสุขภาพดีๆไปด้วยกัน ให้รักดูแลชีวิตค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ที่ฟังเป็นเพื่อนกันมานะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด follow เป็นกำลังใจให้หมอด้วย ถ้าอยากจะคุยกับหมอมาทวิตคุยกันได้ค่ะ ที่ Twitter ธิดาการ THIDAKARN สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
Single Being Podcast about living your best single life โดยหมอผิงแพทย์หญิงธิดาการรุจิพัฒนกุล ดีที่อยู่เดี่ยว Presented by ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต